สื่อการเรียนรู้วิชาดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องสร้างสรรค์ดนตรี ครูผู้สอน คุณครูปานจิตรอดภัย ค่ะ งานสร้างสรรค์ดนตรีนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพวงดนตรีไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับวงดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงต่างๆนะคะ ค่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวงดนตรีไทยนะคะ นักเรียนอยากนำวงดนตรีไทยนะคะ ไปบรรเลงในงานใดได้มากที่สุด เพราะอะไร อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นวงดนตรีไทยวงใหญ่เลยนะคะ อ่า ส่วนมากแล้วก็จะเป็นผู้หญิงบรรเลงนะคะ เรามาดูดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์นะคะ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์ การแสดงนาฏศิลป์ส่วนใหญ่ก็จะมีการนำเอาเครื่องดนตรีมาใช้ประกอบการแสดง เพื่อให้การแสดงสนุกสนานมีเอกลักษณ์นะคะ ทำให้ผู้ชมประทับใจและซาบซึ้งในการแสดง การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์ก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงโขน การแสดงโขนเป็นการแสดงนาฏศิลป์ที่มีความงดงามทุกด้าน จึงมีการนำเอาวงปี่พาทย์มาบรรเลงประกอบการแสดงนะคะ เพื่อให้การแสดงสนุกสนานน่าติดตาม และยังทำให้ผู้ชมเข้าใจการแสดงมากขึ้น เช่น การบรรเลงเพลงเชิด เมื่อฝ่ายยักษ์และฝ่ายลิงสู้รบกัน ก็คือในตอนยกรบนะคะ ในเรื่อง อ่า รามเกียรติ์ ค่ะ ในการแสดงโขนนะคะ เราก็จะใช้ วงปี่พาทย์นะคะ ในการบรรเลงประกอบการแสดง ต่อไปนะคะ เป็นการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงรำและระบำ การแสดงรำและระบำนะคะ มีการนำดนตรีและการขับร้องมาบรรเลงประกอบการแสดง เพราะจะทำให้ผู้แสดงสามารถแสดงได้ถูกต้องตามจังหวะของบทเพลงที่ใช้ในการแสดง ทำให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงสวยงาม เช่น การแสดงระบำไก่ ก็จะมีการนำวงปี่พาทย์ไม้นวมมาประกอบการบรรเลงบทเพลงนะคะ แต่ส่วนมากแล้วการแสดงรำและระบำเราจะนิยมใช้ซอชนิดต่างๆนะคะ ในการประกอบการแสดง เช่น การแสดงระบำศรีวิชัยก็จะนิยมใช้ซอชนิดต่างๆมาประกอบนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงพื้นเมือง การแสดงพื้นเมืองจะมีการนำเอาดนตรีพื้นบ้านมาใช้บรรเลงประกอบการแสดง ทำให้การแสดงมีเอกลักษณ์เฉพาะแต่ละท้องถิ่น ซึ่งดนตรีที่ใช้บรรเลงก็จะเป็นดนตรีพื้นบ้านที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นนะคะ เช่น การแสดงรำเถิดเทิงของภาคกลาง ก็จะนิยมใช้กลองยาวนะคะ มาบรรเลง การแสดงของภาคเหนือก็จะใช้วงสล้อซอซึง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ดนตรีที่ใช้กับการแสดงพื้นเมือง ต่อไปการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงละคร การแสดงละครประเภทต่างๆ ก็จะมีการนำเอาดนตรีมาบรรเลงประกอบการแสดง ทำให้การแสดงมีความน่าสนใจและผู้ชมเข้าใจการแสดง เช่น การแสดงละครดึกดำบรรพ์เรื่องสังทอง ก็จะมีการนำเอาวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์มาบรรเลงประกอบการแสดง หรือละครโทรทัศน์ในปัจจุบันก็มีการนำเอาบทเพลงต่างๆมาใช้ประกอบการแสดง ต่อไปเป็นการพากย์เสียงนะคะ การพากย์เสียง คำพากย์ คำเจรจา หรือการขับร้องประกอบการแสดงนาฏศิลป์ ผู้พากย์จะต้องสื่อน้ำเสียง อารมณ์ และกิริยาอาการตัวละครผ่านบทพากย์ บทเจรจา หรือบทร้อง ซึ่งมีวิธีการพากย์ดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้พากย์ต้องมีปฏิภาณไหวพริบในเชิงกวี สอง การใช้เสียงให้สัมพันธ์กับอารมณ์ของตัวละคร สาม การเลือกใช้คำพูดที่สัมผัสคล้องจองสละสลวย อันนี้ก็คือวิธีการพากย์เสียงนะคะการพากย์เสียงที่ดีนะคะ ผู้พากย์จะต้องทำความเข้าใจกับบุคลิกลักษณะของตัวละคร และลักษณะของเสียงที่เหมาะสมกับตัวละครที่จะพากย์ เพื่อที่จะสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครนั้นออกมาได้อย่างถูกต้อง อย่างเช่นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ก็ใช้การพากย์เสียงเนื่องจากผู้แสดงสวมศีรษะในการแสดงนะคะ ไม่สามารถที่จะร้องหรือพูดเองต่อไปการพากย์เสียงเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งในการแสดงนาฏศิลป์ไทย โดยการแสดงท่วงท่าลีลาการรำที่อ่อนช้อยให้สอดคล้องกับบทพากย์หรือบทร้องทำให้การแสดงนาฏศิลป์ไทยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและน่าสนใจ อันนี้เป็นละครร้องนะคะ เรื่องสาวเครือฟ้า ค่ะ นักเรียนคงเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปรวมกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์ก็จะไปประกอบด้วย การแสดงโขน ประกอบการแสดงรำและระบำ ประกอบการแสดงพื้นเมือง ประกอบการแสดงละคร ก็จะมีการพากย์เสียงประกอบการแสดงละครนะ การแสดงโขนก็ใช้วงปี่พาทย์ การแสดงรำและระบำก็ใช้ซอชนิดต่างๆ การแสดงพื้นเมืองก็ใช้วงดนตรีพื้นเมือง การแสดงละครก็ใช้วงปี่พาทย์ เช่น ละครดึกดำบรรพ์ก็วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะคะ แล้วก็การพากย์เสียงก็จะมี สาม วิธีด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทดลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนบอกประเภทดนตรีที่ใช้เกี่ยวกับการแสดงนะ ก็จะมีการแสดงโขน การแสดงรำ ระบำ แล้วก็การแสดงพื้นเมืองนะคะ แล้วถ่ายส่งมาในไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมกดติดตามคุณครูนะคะ นักเรียนจะได้เห็นคลิปที่คุณครูลงสอนก่อนใครเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ